โอ้โหเหี้ยเขาทุ่มเท
ไม่แล้ว
สะพาน
เฮ้ยเขาจอดตรงนี้ป่ะ
คน อะไรที่
ถ่ายก็ไม่บอกเลยลืมข้าวแมวพุงเล่นนะ
โดดเรียนมาด้วย
เออเห็นบอกในกรุ๊ปว่าไม่มา
นี่ขนาดไม่นัดร้านโจ๊ก
สุดจัง
แต่ปั่นเล่นร้าน
ไม่ใช่ครับ กูมาสืบราชการที่พี่โป้ง
เว้ย กูจอดมาแม่ง
พี่โป้งฝากมาแล้ว
เฮียเมื่อกี้หัวใจแม่งจะไป170อยู่แล้วต้อง แม่งแคลเซียมสกอร์เยอะด้วย
นั่นมันเกี่ยวอะไรกับ heart rate วะ
ก็ คุมไม่ให้แบบ
นั่นมันเกี่ยวอะไรกับ heart rate วะ
ไม่ให้แบบ
เล่นกันจริงจังแล้วอ่ะ
เขาก็เล่นกันอย่างนี้อยู่แล้ว
ไม่อ่ะในคลิปไม่ใช่อย่างนี้
มึงอาจจะดูในคลิปแล้วก็รู้สึกว่าแบบเหมือนดูบอลอาชีพเนี่ยมันทุกไข่มาดูไปดูป๊อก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 
ดูเบาๆดูแบบไม่ค่อยวิ่งกันวันนี้ไม่
เฮ้ยกูมั่นใจ กูมั่นใจ ให้ชั่วโมง
หมด
หมดแน่นอน
หมดบอลกันหน่อยนะให้พื้นที่ว่าง
พยายามจ่ายที่ตัวอย่าจ่ายไปที่ว่าง
เฮ้ยเมื่อกี้
ผมลูกนั้นลูกเดียว
กูเห็นใจสปินสอง
มีลูกนั้นลูกเดียวเนี่ยเปิดตามจังหวะเปิด
จะไม่มีเลย เดี๋ยวแล้วมึงจะเห็นรอย
มันต้องแทงเดี่ยวต้องแทง
ไอ้เมื่อกี้เนี่ยแม่งขึ้นเตือนแล้วว่าเกิดอุบัติเหตุหกล้ม มันเหี้ยคราวที่แล้วแม่งก็คำนวณให้บอกแม่งเป็นนาฬิกาไปโทรศัพท์จ๋าเลยบอกไอ้เหี้ยล้มไอ้เหี้ย
สายโทรมาเลยวะ
ผมเป็นอะไรเป็นอะไร
มึงลิงก์กันเลยเหรอ
คราวที่แล้วแม่ง หายเวลาหักบ้างอะไร
โอ้ยยิง
จักรยานบ้างอะไร
โอ้ย
จักรยานล้มอะไรเนี่ย
นั่นไม่ได้ส้นเท้าอันเมื่อกี้นะเข้าแล้วเนี่ย
อันนี้คือผัดกันออกใช่ไหม
ใช่ ก็อยู่ได้แค่สองเกมไงมันก็สองเกมหมดแล้ว
มีแค่3ทีมไง
จริงๆก็พอดีจริง
โอ้โห ปริ้นหมดแล้วเนี่ยกู นี่ ผมตามไฮไลท์พวกคุณอยู่นะครับ
เฮ้ยเห็นลูกยิงเนาะ First debut
เฮ้ยผมดูลูกยิงลูกไฟเขา
ลูกไฟ เห็นท่าจับบอลกูไม่ไป
รอดูในคลิปครับ ลูกไฟลูกไฟ
กูเนี่ยไอ้เหี้ยตู้นี่ เปิดลูกไอ้เหี้ยเขาอยากรู้ว่าวะ ไม่รู้กูอยากให้เขารู้ แต่ไอ้เหี้ยถ้าไม่เกรงใจนายนะเพราะนายบอกรู้ ไอ้เหี้ยถ้าไม่เกรงใจนาย
นะ
โรงเรียนเหรอ
ไปเล่นบ้างไปเล่นกับกูป่ะ
โรงเรียนเหรอ
ฮะ
โรงเรียนเหรอ
อ้าวไอ้เหี้ยบอลยังเล่นได้เลยบาสไม่เบากว่า
ไอ้เหี้ย บาสมันกระโดดอ่ะ
บอลไม่ใช่หัวเข่า
ใช้ไอสัตว์บอลก็ใช้
ไม่แต่บาสแม่งใช้เยอะกว่ากระโดด
กูใส่เพราะว่ากูมีคู่เดียว
400 กว่าบาทไอ้เหี้ย
หนัง
พื้นมันไม่ดีอ่ะ
เฮ้ยมึงต้องไปซื้อ Skechers แล้วมั้งของแฮร์รี่เคน
เฮ้ยมีรองเท้าสตั๊ดด้วยเหรอวะ
เออ Skechers ไงเคนเป็นพรีเซนเตอร์
อะไร
มิซูโน่ดีสุดแล้ว หน้าเท้ามันลื่นหน่อย
กูร้อยปุ่ม
ทุกคนเลย ร้อยปุ่มหมดแล้วเฮียมึงอย่าไปซื้อ
สตาร์ทไม่ไหวแล้วเข่า
ใส่อย่างนี้ด้วยนะ
ใช่มันลื่น
เรื่องเลย
เฮียเลย
อันนี้มันก็จะจิกกว่า
ถ้ามึง
ถ้าสตาร์ทอะจิกกว่า
เจอน้ำนะ
แต่ถ้าเข่าไม่ดีก็ไม่ควรอ่ะ
พื้นที่สวย
โอ้โห มึงเห็นไหม
ยังกินชีสอยู่เลยนะมึง
เออ
1,000 กว่าบาทเอง
เอาจริงเหรอ
เออ
อีคารอนทำรองเท้าด้วยเหรอวะ
ทำทุกอย่างเลยที่ดิคาร์ลอน
ประหยัดสุดไม่อยากสูซื้อลดราคาเฮียแม่งเหลือเท่าไหร่
ทำไมใส่กับมิซูโน่กันวะ
2,000เขาแนะนำกูมาให้แต่มิซูโน่กูว่าใส่
หน้าเท้า
กูก็เพิ่งมีคู่แรกเนี่ย
กูใส่อะไรก็ได้ขอ
กูมีคู่แรกเนี่ยแหละ
เฮียเน้นสวยงาม
กูเน้นลดราคา
ของสวยของสวยไม่จะบาทราคาแพงนะ
กูเน้นลดราคาเป็นหลัก
เหมือนแบบกะหรี่
รองเท้าวิ่งอ่ะกูว่าเน้นสวยก่อนเฮียนุ่มเริ่มไม่สนใจ
มึงใช้อะไรอยู่ตอนนี้
อาดิดาสอาดิซิโร่เฮียอะไรไม่รู้
Evo SL ดีว่าสวยๆหล่อๆใส่แล้ว
เดี๋ยวรอพังเดี๋ยวไปซื้อ
5,700
ซื้ออะไรนะของจีนอ่ะที่มันแบบเห็นที่ป๋อมันใส่อยู่อะไรนะ
นี่ไง
ป๋อไม่ใส่แล้วจีนอ่ะ
จีนไม่ดีเหรอ
ดีแต่ป๋อไม่ใส่แล้ว
อ๋อมันเป็น brand ambassador เปล่า
ขายของ มันขายของอย่างเงี้ย
เขาเอาแบรนด์ใหม่เรื่อยๆใช่ไหมล่ะ
ถ้าวิ่งอะไรเด้งๆดีๆนี่ยี่ห้ออะไรวะตอนนี้
นุ่มเด้งก็ไป361ไอ้เหี้ย
ดีไซน์มันสวยดีว่า
นุ่มเด้งก็ไป361นุ่มหนึบแน่นหนึบหน่อยๆก็ 3.5 โปร
แบรนด์จีนที่มันถูกๆอ่ะชื่ออะไร ชื่ออะไรวะ
โปรตีมั้ง
เด้งเด้งดึงเหรอ
โอ้โหโอ้โห เบานุ่ม
กูเคยใส่ลองใส่ไนกี้พวกไนกี้ที่มันมีโฟมไอ้มีคาร์บอนเด้งๆอ่ะ
เออ
มันประมาณอย่างนั้นป่ะคือ
ไฟพวกอะไรอย่างเงี้ย
ยังแข็งอยู่
ลูกตายนะ
เอ้ยแต่มันมี
4-4
เซฟว่ะตัดช็อตให้น้องกูด้วยนะ
1,400
ตัดช็อตเซฟ
ไม่เหมือน ไม่เหมือน